อ่าเพื่อนๆครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการฮะแข่ง long drive นะฮะโดยใช้อ่า เหล็ก S นะครับผมว่าใครจะได้กี่หลานะครับผมอ่ะเดี๋ยวนี้อย่าให้เพื่อนผมนะฮะได้ ทำการหวดไปก่อนนะฮะ เหล็ก S นะครับผมอันนี้ห้อง simulator ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
แซนเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาดูศักยภาพนะฮะของ S นะฮะว่าจะไปได้กี่หลา
คอบบ้าไฟ เอ็กซ์ แอล
อืมเหล็กสวยว่ะไอ้ตรงไม้มันสวย นะครับ โอ้โหเจ็ดสิบห้าหลาอ่ะถือกล้อง อันนี้เต็มแรงไหมเมื่อกี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบ แต่ว่าหลอบมันน่าจะได้เท่านี้แหละ อืม
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบเหมือนกันนะครับ
เจ็ดสิบสองเมื่อกี้มันเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้า
เอาเป็นว่าก็ ผมแพ้นะฮะงวดแรกนะฮะผมแพ้ไปนะครับผม อ่ะ
ต่อไป driver
อ่า driver นะฮะ driver นี่ <laughs> ช่วงนี้ผมตีไม่ได้เลยนะ เพื่อนๆ
แล้วเราเราต้องปรับอีกนะ
<laughs> ผมตีไม่ได้เลยนี่นะฮะการปรับคอมพิวเตอร์ ปรับมือ
เราจะเพิ่มผู้เล่นเข้าไป อีกคน โอเค ลองได้ จะเป็นผู้เล่นที่หนึ่งครับ
อ่า ผมต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าช่วงนี้ driver ตีไม่ได้เลยนะครับผม อาจจะสู้เขาไม่ได้ สนามสวยสนามสวย ไม่ต้องออมนะ หืม เสียงแน่นว่ะ เท่าไหร่
สองร้อยสิบหก
อ่าสองร้อยสิบหกหลา
โดนไม่เต็มโดนครับ
สองร้อยสิบหกหลา ครับมีเสียงจากกล้องมานะครับ บอกว่าคุณหลุยกระจอกนะครับเมื่อกี้นี้
เฮ้ยอันนี้มันเกตหนึ่งนี่หว่า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เออดีเลย ไม่โดนเลยอ่ะ
ทุบ
เออทุบ ไปแพ้ลูกนี้ไป ลองมาดิ ไม่โดนเลย เวลาจะหวดหวดก็กลัวเพดานว่ะเฮ้ยมันยังแหยงอ่ะ อันนี้สามารถที่จะได้ธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะเล่นลองได้ก็ได้นะครับผม หรือว่าจะเป็นการออกรอบก็ได้นะผม การออกรอบก็จะมีตัวเลือกให้หลายสนามนะฮะ ระวังคอมเด้อ
โอ้ชิ
ไม่โดน เอามาเลย อ๋อ
เออ
อะไร
เหมือนระแวงจริงเหรอนะ
ใช่ มัน มันกล้าตีไม่เต็มที่ ต้องเคลียร์ห้องด้วย เคลียร์
ลองใหม่ทีได้ไหม
เออ อันนี้ค่าความหนืดของสนามนะฮะ การวิ่งของลูกนะฮะ เราก็ปรับให้เป็นแบบหนืดๆเลยนะครับผม ปรับให้มันสมจริงนะฮะ เราจะไม่ปรับที่แบบว่าตีนิดนึงแล้วก็วิ่งไปสองสามร้อยนะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่นะครับผม อันนี้เราปรับให้ยาก อืม สอง สองร้อยยี่สิบสอง
อืม
อ่ะ ไม่ค่อยโดนเลย ไปตรงนี้ละ ไม่เป็นไรรอ สู้ไม่ได้นะครับผม อันนี้ ไม่ได้วอร์มกันเลยนะฮะ เปิด เปิดคอมเสร็จตื่นเสร็จก็มาหวดกันเลยนะ อาจจะมีการตึงๆกันบ้าง หน้าตาของแต่ละคนก็เลยยังดูแบบ <laughs> เหมือนแบบเซ่อๆนอนกันอยู่ จะไม่เหมือนเวลาเราไปสนามไดนะครับผม อันนั้นจะ หวดได้เต็มที่นะฮะ
โอ้ ซ้ายจริงๆ
อืม นะฮะสรุปก็ เป็นผมที่แพ้ไปนะครับผม นี่ฮะสกอร์ สูงสุดก็สองร้อยยี่สิบสองหลานะฮะโอเคครับ